ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตนอนพูดนะคะ วันนี้มาอัปเดตอาการ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ค่ะ ก็นะคะ เนื่องด้วยเมื่อวานนี้นะคะ อืม คุณแม่เนี่ยนอนทั้งวันเลย เพราะว่ารู้สึก รู้สึกไม่โอเคตามร่างกาย แล้วก็ตัวบวมมากๆนะคะ ก็มีแต่กิน กินแล้วนอน กินแล้วนอน อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วทีนี้นะคะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า กุม กุมภาหกสี่นะคะ ตามจริงคุณหมอนัดเรา ยี่สิบแปด กุมภาหกสี่ แต่ว่าเราอะ เรารู้สึกว่าตัวเราไม่โอเคนะคะ มันไม่ได้ปวดท้องหรือว่ามีอาการนำที่จะคลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าแบบมัน เรารู้สึก เรารู้สึกไม่ ไม่สบายตัว นึกออกไหมคะ แล้วเราก็มีความกังวลนะคะ เมื่อคืนนี้ก็แบบร้อนมาก รู้สึกร้อนมากนะคะทุกคน อ่า สามีหนาวนะคะ แต่ตัวเราเนี่ยร้อนนะคะ ก็คือแบบนอนไม่ได้ห่มผ้าเลยนะคะ แล้วก็ลูกก็ดิ้นแรง ท้องแข็งบ่อยๆนะคะ วันนี้เราก็เลยตั้งใจว่าจะไปหาหมอ ก็เลยไปหาหมอเมื่อช่วงเที่ยงนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ อ่าพอบอกอาการหมอว่ามัน มันเจ็บ มันเจ็บท้องเนี่ย เจ็บหน่วงๆเนี่ยนะคะ หมอก็เลย เอ่อ ตรวจภายในนะคะ พอตรวจภายในเสร็จ หมอก็เลย เอ่อ บอกว่าปากมดลูกนิ่มมาก ซึ่งความนิ่มเนี่ยมันหมายถึงเราสามารถที่จะคลอดได้ตลอดเวลานะคะ ก็คือเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดนะคะ ปกติเรานัดคลอด เก้า มีนาหกสี่นะคะ แต่เราลึกๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่น่าจะถึงมี เก้า มีนาหกสี่ น่าจะ สองสาม มีนานะคะ ความรู้สึกของเราอะเนาะนะคะ แต่ทีนี้หมอก็เลยบอกว่า อ่า หลังจากที่หมอตรวจ ตรวจช่องคลอดแล้วอะ หมอก็บอกเลยค่ะว่าวันนี้คือเราต้องไปนอนที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะฉีดยายับยั้งการคลอด หุย คือเราแบบเกือบไม่มาแล้วนะคะ เกือบไม่มาแล้วอะไรเงี้ย นึกออกปะ เกือบอดทนรอจนถึงวันนัด ตามจริงหมอนัด ยี่สิบแปด กุมภา แต่เราไป ยี่สิบห้า กุมภานะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบ หมอสั่งให้นอนโรงพยาบาลเย็นนี้ใช่ไหม เราก็เพื่อที่จะดูอาการ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เราก็ให้ยา ให้ยาบำรุงปอดลูกนะคะ เพราะว่าถ้ามันมีอาการเราก็คือจะคลอดก่อนเนี่ย อย่างน้อยเราก็ได้ให้ยาบำรุงปอดเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่นอนโรงพยาบาล แต่ถ้าไม่ได้มีอาการที่จะคลอดอะไรก็คือจะให้กลับบ้าน ก็คือดูอาการ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ เสร็จแล้วเราก็เลยขอหมอว่า ถ้าอย่างนั้นขอนอนโรงพยาบาลเป็นเช้า ยี่สิบหก ได้ไหม นะคะ ก็จะได้กลับมาแบบเคลียร์ เคลียร์งานแล้วก็แบบเตรียมตัวไปดีๆอะไรเงี้ย ยี่สิบหก หมอก็เลยแบบโอเคนะคะ สรุปพรุ่งนี้เช้าก็คือเราจะต้องไปนอนแอดมิทที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะ ให้สารน้ำ แล้วก็ให้ยาบำรุงปอดลูก นะคะทุกคน ก็มาอัปเดตนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นอนพูดด้วยนะคะ ก็คือนอนพัก นะคะ เพราะว่าเดินรู้สึกว่าเดินเยอะแล้วแบบมันกระทุ้งนะคะ เราก็เลยแบบ นอนนะคะ ก็คือนอนอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ใจก็อยากจะคลอดวันที่สองวันที่สามมีนาเลย ก็คืออยากคลอดไวๆค่ะ ตื่นเต้นอยากเห็นหน้าลูกนะคะ แต่ว่าหมอยังไม่แบบไม่อนุญาต นะคะ หมอบอกว่าถ้าคลอดสองสามอ่ะ ลูกก็ต้องเข้าห้อง เข้าอบ เข้าตู้อบนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ยังไม่ได้ครบใช่ไหมล่ะ เขาก็อยากจะให้ครบ สามสิบแปด สัปดาห์ ประมาณนี้ นะคะ ก็วันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย